สวัสดีครับ ผมชื่อนายฉันท์ คำทองแท้หรือฉายาที่ทุกคนตั้งให้นะครับ ในออสเตรเลียก็คืออาจารย์ปอเซียนกาแฟ ฉายานี้ตั้งขึ้นมาก็เพราะว่าในสมัยก่อนคนที่เรียนกาแฟจากผมเนี่ยเยอะมากมายครึ่งหนึ่งของซิดนีย์ก็ว่าได้นะครับ คือตัวอาจารย์เองจะช่วยเขาหางานให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยสอนให้เขาจนเขาเป็นมืออาชีพ ที่ตอบโจทย์ร้านกาแฟทุกร้านในซิดนีย์ออสเตรเลียเลยครับ ต้องบอกว่าอาชีพนี้สร้างรายได้ดีมากน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของออสเตรเลีย อาชีพในฝันของเด็กไทยหลายๆคนที่จะไปประกอบอาชีพ Barista ในต่างแดนก็ว่าได้โดยเฉพาะในซิดนีย์ออสเตรเลีย เพราะนั้นนะครับความเป็นอาจารย์ที่ดีเนี่ยนะครับเราทำตามหน้าที่ไม่ได้ในอนาคตนะครับ เราจะต้องหลงไหล เราจะต้องมี passion นะครับและเราก็ต้องรักงานนี้ให้ได้นะครับ ผมเริ่มรักและหลงไหลกาแฟตั้งแต่ว่าผมได้สัญชาติออสเตรเลียแล้วครับ มุมมองของผมกับ New Normal ธุรกิจกาแฟก็เป็นเทรนด์ที่ดีที่เราต้องปรับกลยุทธ์ปรับวิธีนำเสนอของลูกค้าผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะพอถึงเวลาแล้วมันก็ต้องปรับคำว่าสิ่งที่ดีนี่ก็คือว่าอย่างทุกๆวิกฤตนะครับอย่างนี้เราเจอวิกฤตของโควิดง่ายๆเลยนะครับมันย่อมมีโอกาสในตัวนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่กับที่โดยพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนครับเราก็จะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้กับมันซึ่งไม่ยากครับนะฮะ ผมเชื่อได้ว่ามีได้หลายร้านที่ปรับตัวแล้วได้ดีนะครับกับเคสที่ผมรู้จักก็คือเป็นลูกศิษย์ของผมเองที่เขาใช้วิกฤตตรงนี้กลายเป็นโอกาสครับโดยปกติเนี่ยเขาจะขายกาแฟนะครับในแต่ละวันเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย แก้วซึ่งมากมากเยอะมากแต่เขาต้องการที่จะต้องอยู่ให้ได้เขาก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ครับเป็นซื้อกลับบ้านครับจากวันละสี่ร้อยแก้วกลายเป็นวันละ หนึ่งพันสี่ร้อย แก้วต่อวันครับ ต้องบอกว่าความเป็นมืออาชีพความเป็น professional คือความเสถียรต่างหากโดยเฉพาะ รสชาติของกาแฟนะครับสำคัญที่สุดคือต้องเหมือนเดิมทุกครั้งเวลาลูกค้าเนี่ยความเป็นมืออาชีพของเราจะรู้สึกว่าแก้วที่สองมาแล้วแก้วที่สามมาแล้วถ้าเราทำให้ลูกค้าคนหนึ่งมาซื้อในวันที่สองวันที่สามได้แล้วซื้อแก้วต่อไปได้แสดงว่าเราเข้าข่ายความเป็นมืออาชีพจริงๆแล้วครับ ผมเป็นคนนักดื่มกาแฟได้ว่าได้นะครับทุกคนนะฮะก็เป็นนักดื่มเหมือนกันเราชอบรสชาติกาแฟโดยเฉพาะเอสเปรสโซ่เย็นหรือว่าลาเต้เย็น texture ทุกอย่างรสชาติส่วนใหญ่แล้วที่ผมประสบนะฮะจากการตระเวนกินกาแฟทั่วประเทศไทยก็คือไม่ได้ครับพอเจอน้ำแข็งแล้วเจอความหวานแล้วครับเปลี่ยนไปครับผมก็เลยนะครับไปเจอตัว Daily Care นะครับครีมนมมิกตัวนี้นี่นะครับที่ตอบโจทย์จริงๆครับ keep texture keep รสชาติและอยู่ครบครับเพราะผมจะเป็นต้องผมขายไปได้ในร้านผมเหมือนกันครับเพราะลูกค้ากลับมาทุกครั้งครับเพราะตัวนี้จะสร้างความเป็นคาราเมลและ keep texture ไว้ยาวนานที่สุดครับ สำหรับคนคิดจะเปิดร้านกาแฟนะครับทุกวันนี้ร้านกาแฟที่เปิดขึ้นทุกๆวันนะครับผมว่ามากกว่า สองแสน ร้านค้าแล้วก็ปิดเยอะมากเหมือนกันนะครับทุกธุรกิจไม่มีคำว่าขำแล้วนะครับนะครับผมบอกตรงสำหรับคนที่เจอวิกฤตทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสทุกๆวันมีคุณค่าเสมอทุกๆพรุ่งนี้ย่อมมีโอกาสวันยังค่ำครับ